เสร็จเรียบร้อยครับผม หมกหม้อปลานิลครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่กูสุขคนกับพ่อกับผมว่าหน่อยคือเก่าเหมือนเดิมครับทางสองอาหารการกินของเฮาครับ มื้อนี้ก็มีเมนูอีสานบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องนะครับ มื้อนี้เฮาสิหมกหม้อปลานิลพี่น้อง ครับ นี่ปลานิลนะครับซอยเรียบร้อยล้างเรียบร้อยรอ ดำเนินการอย่างเดียวพี่น้อง เอาเริ่มแรกเข้ามาเริ่มตำเครื่องแกงครับผม ตำข่าตะไคร้นะครับ ตะไคร้ลง ตะไคร้ข่า ข่าตะไคร้บักพริกครับ พริกซ้ำนี่ก่อนเราจังใส่ลูกโดดเอง ใบมะกรูดพี่น้อง กรูด สีลง จังแตกไง ใส่พริกเอ้ยใส่เกลือนิดหน่อยพี่น้อง ครับพี่น้อง เอาหยาบๆสำเนียงพ่อพี่น้อง ใส่หอมแดงครับ ครับประมาณนี้พี่น้อง มาเริ่มปรุงกันเลยพี่น้อง ตักเครื่องแกงใส่เลยครับ เก่าครับหนักหลังโคก น้ำปลาแดกครับผม ผงชูรสครับ ใหญ่ขาดพี่น้องแนวผ้านัว ครับเอาซ้ำนี้ก่อนครับ ตัวนี้หัวหอม พวกนี้มันเข้ากันครับพี่น้อง พร้อมแล้วครับบัดนี้เอาไปตั้งไฟเลยพี่น้อง ปิดฝาหม้อครับ เดี๋ยวมันสุกจังกลับมาพออีกที่นึงพี่น้อง ครับ พี่น้อง เดือดแล้วครับน้ำ นี่ครับ ใส่ผักเลยครับ พริกลูกโดด ต้นหอม ไอ้ตัวครับ เป็นการเซตพิธีครับผม ปลาเปื่อยแล้วพี่น้องปลาตัวน้อย เสร็จเรียบร้อยครับผม หมกหม้อปลานิลครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแค่เพียงเท่านี้กันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชม นะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เด้อพี่น้องเด้อ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ